บรรดาท่านพุทธศาธสนิกชนทั้งหลายและบรรดาท่านไสยศาสตรมิกะทั้งหลายเวลานี้การเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐา,านใกล้เข้ามาแลว้วขอท่านทั้งหลายเตรียมตัวเตรียมใจรวบรวมกำลังใจ ให้ทรงอยู่ในรมของบารมีสิทธัตต์ตรวจใจดูว่าบารมีสิทธัตของท่านมีาการครบท่วงใใหรือไม่เพียงใดรนบริการหนึ่งจรณะสิบห้าบริการเป็นข้อวัดปฏิบัติที่บรรดาพิสุดสมณนนีแล้วบาสโสบาสิกาทั้งหลายจะต้องประพฤติปฏิบัติ ท่านลงไข้ครุญว่านับตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาถึงเวลานี้เจรณะสิบห้ารายการของท่านมีครบถ้วนหรือไม่เพียงใดแต่หากว่าไม่มีการครบถ้วนแล้วก็ขอให้โปรดระมัดระวงังควบคุมกำลังใจอยู่ให้เป็นปกติสามารถควบคุมบารมีสิบรายการกับเจรณะที่ห้าให้ครบถ้วน มิฉะนั้นแล้วการอุปสมบทบรญชาหรือว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ของท่านอย่าพลาดความหมายนั่นก็คือต้องลงอบายภูมิอันนี้เป็นกติกามันดาท่านหลายที่ต้องคิดย่อยไปเสมอสำหรับต่อน,นี้ไปก็จะได้คุยกันเรื่องก่อนเจริญพระกรรมฐาน วันนี้ขอภาวะการตายของผมครั้งที่สามมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังเพื่อเป็นนิทัศนะเพราะว่าคนทุกคนต้องตายด้วยกันทั้งหมดอย่าเพิ่งคิดว่าเราจะไม่ตายแต่แต่ว่าเมื่อตายแล้วนี่สิ เราจะไปอยู่ที่ไหนกันแน่เพราะเขตที่จะตายก็มีอยู่ว่าอบายภโมมสีหรือว่าเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์ริจชานหรือว่าเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเบดาทเทวดาเกิดเป็นพรหมหรือว่าไปพระนิพพาน การที่จะไปเกิดในที่ทุกสถานตามที่กล่าวมามันไปได้โดยอำนาจการกระทําของเราถ้าอารมณ์จิตคิดชั่วที่อย่างเดียวเราก็ไปเกิดในอบายภูมิถ้าอารมณ์จิตคิดดีก็ไปเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างหรือว่าไปนนพ่านวันนี้ขอนําเรื่อง ที่กากรที่ผมต้องเข้าถึงความตายวาระที่สามเป็นอันว่าคราวนั้นหลังจากการตายวาระที่สองผ่านมาภารกิจก็เต็มไปด้วยความหนักมากทั้งการก่อสร้างการบริหารงานทุกอย่างโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งชาวบ้านทันหางานให้ใช้ให้มาก ถึงแม้เวลาจะป่วยไข้ไม่สบายท่านก็อยากจะใช้พระเวลาเช้าพระเยธำมัดสุดมนชาวบ,บ้านท่านก็อยากใช้เวลาเย็นพระเยธำมัดสุดมนต์ชาวบ้านท่านก็อยากใช้กลางคืนเวลาจเจริญสมถกรรมาฐานวิปัสสนากรรมาฐานชาวบ,บ้านท่านก็อยากใช้แล้วว่าถ้าใช้ไม่ได้ท่านก็โกรธ ดูสภาวะเหมือนกับว่าพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเป็นลูกจ้างของชาวบ้านในเวลานั้นอาศัยที่ผมได้ศึกษาจริยธรรมจากหุวงพ่อปานบัรนบานมุโคอำเภอเสนาจังหวัดพนครเสียยุธยาพอมีความเข้าใจในเรื่องของจิตมีความรู้สึกว่าผมเองมีภาระหนักมาก จนทั้งมีความคิดเห็นว่าการเป็นคร,รวัตมีความสบายมากกว่าเพราะอะไรเพราะาถูกชาวบ้านใช้ทั้งกลางวันกลางคืนงานประจําในสมณกิจก็ต้องทํางานปกครองก็ต้องทํางานก่อสร้างก็ก่อสร้างคราวเดียวหลายๆวัดมันก็หนักมากอยู่แล้วแต่ว่าชาวบ้านท่านก็ยังขยันใช้ การใช้พระบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าชะว่ากเขาไปหาพระกันหากว่าท่านทั้งหลายได้เจโตุปทิยา,ยานท่านจะทราบว่าบางคนที่เขามานี่สภาพอาทิตสมานกายเต็มบฏิการภายเผา <c oughs> และว่ามีการถูกเครื่องพันธนาการมีอสันพาวุตสั์ฝันคนประเภทนี้อารมณ์ใจจะไม่มีความสุขเพราะนั่นอารมณ์อธิสมาในากายของเขาเป็นอาบายภูมิไปแล้วแลาเลยก็นั่งคิดว่าไฟเขาลุกท่วมตัวภายในถ้าเราจะไม่ทำให้เขาตามที่เขาต้องการถ้าเขาโกรธไฟมันก็จะลุกมากกว่านั้น ถ้าทําให้ไฟก็เสื่อมไม่กันเพราะในฐานะที่ใช้พระไม่ได้มาด้วยความเคารพนับถือ <c oughs> แต่ก็ได้พยายามค่้ยความไม่ตาจึงทําให้แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วเลิกถือว่านี่ที่จะต้องชําระแบบนั้นไม่มีจึงถือระเบียบเป็นสําคัญ เวลาใดเป็นเวลารับแขกเวลาใดเป็นเวลาทำงานประเภทไหนจะรักษาเวลานั้นโดยเคร่งครัดและจะไม่ให้อภิสิทธิ์แก่ใครทั้งหมดถือตอนนี้ถือว่าหมดกิจและหมดภาระที่จะพึงทำมีภาระอยู่อย่างเดียวคือการทรงชีวิตอยู่เพื่อให้ธรรมะแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทเท่านั้น ดันั้นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องท่านเรื่องเข้ามาแล้วก็จะถูกปฏิเสธทันทีนี้ก็เพราะว่ามันไม่เกิดคุณไม่เกิดประโยชน์เป็นอันว่าภาระในคราวนั้นผมหนักมากผมกำลังป่วยเกือบจะเดินไม่ไหวแต่ปีเดียวกันต้องสร้างอุโบโสถทั้งสองหลังพร้อมกัน ผมก็พยายามเร่งรัดคิดว่าชีวิตจะไปไม่รอดเดินเกือบจะไม่ได้อยู่แล้วเร่งรัดในการก่อสร้างพระโบสดสองหลังเสร็จภายในปีเดียวเมื่อทำการฝังลุนิมิตเสร็จทำเดือนเดียวกันหลังจากนั้นก็เดินทางเข้าโรงพยาบาลทันทีการเข้าโรงพยาบาลคราวนี้ ความจริงขณะที่ไปก็รู้สึกว่ามีแรงแต่พอเข้าไปถึงโรงพยาบาลท่านพูกโดยการมาพบหน้าเขาท่านถามว่ามาทำไมก็ตอบไปว่าต้องการให้หมอตรวจโรคไม่ทราบว่าร,ร่างกายมันเป็นอะไรท่านก็จุงมือเดินไปห้องคนไข้เป็นห้องพิเศษ แลานท่านก็บอกว่านีมนต์นอนในห้องนี้ท่านบอกกับท่านว่าวันนี้ต้องการให้หมอตรวจโรคก็สั่งยาไม่ใช่จะมาน,นอนที่โรงพยาบาลท่านพูดในการผู้มีจิตอารีท่านบอกว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลไม่ใช่วัดอำนาจเด้ขาดอยู่ที่หมอเวลานี้ท่านเป็นคนไข้ท่านต้องปฏิบัติตามคำสั่งของหมอยังจะกลับวัดไม่ได้ จึงกว่าหมอจะสั่งให้กลับเป็นอันว่าในเมื่ออยู่ในโรงพยาบาลก็ต้องตามใจท่านวันที่ไปและครอที่ไปก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นอะไรแต่ความจริงหมอเห็นหน้าแล้วท่านราบพ, <c oughs> พอตรงเวลากลางคืนอาการประหลาดทั้งร่างกายมันก็ปรากฏ นั่นคือการจุกเสียกแน่นมันเกิดขึ้นในเวลาประมาณใกล้ๆอย่างสองทุ่มมันจุกมันเสียดมันแน่นขึ้นมาเต็มหนอกจนเกือบจะหายใจไม่ไหวก็ต้องอาศัยอนาปานุสติกรรบฐานเข้าคมคือกำหนดจับลมให้ใจเขาออกให้มีอารมณ์เป็นฌานแต่จิตเป็นพอจิตเข้าถึง สมาธิอันดับที่สุดก็ปรากฏว่าไม่รู้สึกว่ามันมีทุกขเวทนาต้องตรงอาการอยู่อย่างนั้นจึงกว่าทางร่างกายมันจะคลายตัวเมื่อเวลาผ่านไปชั่วโมงเสร็จเศษมันก็หายอาการจุกเสียก็หายคนเลิกก็ถอนสมาธิใช้อารมณ์ใคร่คุวนอารมณ์จิตตามปกติ แต่เขาบอกอท่นานทราบว่าพอผมเดินเข้าโรงพยาบาลในขณะเดียวกันนั้นก็มีความรู้สึกอยู่ว่าร่างกายนี้ไม่มีความหมายสำหรับเรามันต้องตายแน่ทรัพย์สินทั้งหลายไม่มีสำหรับเราเวลานี้พ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีเวลาที่มีคนเขาไปเยี่ยม เขาไปถามเรื่องทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ก็เลยบอกให้เขาทราบว่าเรื่องอื่นห้ามพูดเวลานี้มาเยี่ยมคนไข้จะถามได้อย่างเดียวว่าอาการมันเป็นยังไงบ้างเรื่องทรัพย์สินเรื่องญาติเรื่องพี่เรื่องน้องห้ามพูดทั้งหมดเพราเวลานี้ไม่มีอะไรทั้งหมดแม้แต่ร่างกายนี้มันก็ยังจะตายแล้วจะห่วงอะไรก็ทรัพย์สมบัติ <c oughs> หรือว่าจะไปสนใจอะไรกับญาติพี่น้องและเพื่อนผูง <c oughs> ความจริงการป่วยคราวนั้นก็ยังมีบุคคลผู้เห็นแก่ตัวไปใช้อีกใช้ตรวจนั่นตรวจนี่ก็นุกรู้สึกสงสายคนผูกนี้เม่อ,อยู่ดีๆไม่ชอบรอกชอบลงนรก พอเขาเอ่ยเอ่ยปากใช้ก็เห็นว่าอาธิสมานในกายของเขามีไฟท่วมขึ้นมาทันที <c oughs> <c oughs> นี่เป็นอันว่าท่านพูดนั้นเป็นอบายเป็นสัตว์ในอบาย,บาย,ยภูมเขาแล้วก็ทําให้แล้วว่านี่การป่วยเคลื่อนเข้ามาวันที่สองเวลาเดียวกันอาการจุกเสียดมันก็เกิดขึ้นเหมือนวันที่หน่ง ก็ต้องรวบรวมกำลังของสมาธิในด้านอนาปานุสติกรรมฐาน <c oughs> คมอารมณ์พอจิตเป็นสมาธิความรู้สึกในวทุกเวทนามันก็หายไปพอถึงวันที่สามเวลาประมาณทุ่มเศษมีความรู้สึกว่าเจ้าก,การป่วยอย่างนี้มันจะต้องปรากฏอีก เดีได้เรียกพยาบาลมาคอายไขเตียงอยู่ในสภาพนั่งมีหลังเพียงสบายเราบอกพยาบาลออกจากห้องไปแต่ก่อนที่จะย่อ,อจากห้องบอกว่าคอยใ,ใส่กุญแจข้างนอกไปด้วยเป็นอนุวาก็เลยตั้งท่าสะก่อนเลรงว่าเจ้าจกเจ้าเสียดมันจะมา การตั้งท่าก็คือจับอารมณ์เป็นสมาธิเดือนนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรรมฐานควบกันพอเริ่มใจสบายก็ปลดอารมณ์ลงมาถึงอุปจาระสมาธิพิจารณาทุกข์ของร่างกายว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวา่าชาติวิทุขาความเกิดเป็นทุกข์นี่มันเป็นของจริง เจราวิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มันก็จริงมรณันำีทุกขังก่อนจะตายมันเป็นทุกข์ก็จริงเป็นอันว่าขันห้านี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ขันห้ามไม่ได้อำนวยประโยชน์ความสุขให้แกเราเลยเมื่อมีความดรู้สึกอย่างนั้นใจสบายที่ว่าถ้าขันห้าม,มันจะพังเส้นได้เวลานี้ก็ดี เราจะได้หมดสภาวะแห่งความเป็นทาสรานนี้เมื่อขันห้ามันทรงอยู่เราก็เป็นทาสของกินเลสตันหาวป่าทานและกุศนก,กรรมอยู่ตลอดไปต้องปรนเปรยม์นรบการทั้งปวงบริหารตัวของตัวเองยังไม่พอยังจะต้องรับใช้นอกรีดนอกรอยของฆราวาสที่ไม่มีจริยธรรม หรือว่าไม่มีมันญ,ญาิอยู่อีกอาการอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไปถ้าขันห้ามันพังเราพอใจและขึ้นชื่อว่าขันห้าอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกเพราะมันเป็นทุกข์ขึ้นชื่อว่าสมบัติใดๆที่มีอยู่ในโลกไม่จะไม่มีสำหรับเราอีกเพขึ้นชื่อว่าโลกอย่างนี้เราไม่ต้องการ หลังจากนั้นก็คุมกำลังใจให้เป็นสมาธิจิตก็มีอารมณ์สงบความจริงจิตเข้าถึงจุดสงบรวดเร็วมากมีความสุขมีความเอิบอิ่มร่างกายมันจะเป็นยังไงจิตไม่รับรองไม่รับทราบ มาตอนนี้พอมีอารมณ์สบายใจมีความสุขใจมีความปลอดโปร่งร่างกายเนียมันจะจุกมันจะเสียดไม่รับรู้ไม่รู้มันซะเลยเวลานั้นก็เห็นภาพท่านท่านหนึ่งเป็นพรหมสวยมากเพราะว่าเรื่องของเทวดาในเรื่องของพรมนี่ผมฝึกมากับพ่อปานมันเป็นอาการชิน ไม่มีอะไรเป็นของแปลกพระพบกันจนชินในขณะนั้นก็รู้้ว่าพรมท่านคนนั้นคือสามบดีพรมท่านมายืนอยู่คนหนาท่านก็เรียกบอกว่าสัมภเกสีเวลานี้สมเด็จนิมนท์ท่านให้ไปพบพอท่านพูดอย่างนั้นก็เลยบอกว่าอ้าวตกลง ไปเข้าไปสมเด็จไหนท่านผู้ฟังไม่ต้องรับทราบ่าไม่บอกท่านว่าสมเด็จท่านผู้นั่งคือใครเมื่อท่านเดินไปก็ตามท่านไปแต่พอไอ้ก,กายอีกกายหนึ่งมันออกจากกายเนื้อก็รู้สึกว่ามันมีความสวยสวยดขึงามมีความปลอดโปรง่ง มีความเบามีกายใสรัศมีกายผ่องใสมากกว่าครามการตายครั้งที่สองยังได้มีความรู้สึกว่าภารกิจของเราที่มากเวลานั้นรู้สึกว่าการจเจริญกรรมฐา,านในแบบนั่งสมาธิใช้เวลาน,น,นานๆจะไม่มีเลยมีแต่อารมณ์ใจปกติที่เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็น,นี่ยนจังเป็นของไม่เที่ยง แล้วก็ถ้าเราไปยึดถือมันก็เป็นทุกข์ในที่สุดสภาวะทั้งหมดมันจะสลายตัวใครเขาจะด่าใครจะสนเสริญไม่สนใจสร <c oughs> ้างใจสบายไว้เป็นป,ปกติถือว่านาทีโลกเกอ,อนินงที่โตคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลก <c oughs> เรื่องการนินทานว่าร้ายนี่ผมไม่สนใจมันนาน มันมีความสุขใจเขาจะว่าเขาจะชมกระชางเขามันเป็นเรื่องของเขาเรื่องของเรามีอย่างเดียวรักษากําลังใจให้เข้าถูกตามแบบฉบับพระองค์สมเด็จตสมาสมพุทธเจา้าที่สอนก็มีการคุมบารมีสิบมีเจรณะสิบห้าเป็นสำคัญแล้วก็ทําลายนิวรณ์ห้าบริการควบคุมารมตามจริต ตามนิองส,สมเด็จพระธรรมสามิตรทองสอนอันนี้ผมทำผมได้เสมอถือว่าเป็นอารมณ์ปกติไม่มีอะไรเป็นเครื่องหนักจะคุยอยู่จะทำงานอยู่ปกติผมไม่ปล่อยอารมณ์แม้จะทำงานเหนื่อยแสนเหนื่อยก็ยิงดีที่โอกาสมากเมื่อท่านพรมท่านผู้นั้นพาเดินชมสวรรค์ ตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งถึงสวรรค์ชั้นที่หกแล้วก็ผ่านรูปภปพรมตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่แปดต่อชั้นที่เกา้าเวลานั้นดูเหมือนว่าจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเวลาขึ้นไปถ้าชี้ไปทางซ้ายมือท่านบอกว่าดินแดนทางซ้ายมือนี่ที่อากาศแลดูระยะใกล้กับเพชรทอรแสงพระอาทิตย์ <c oughs> สะท้อนแสงพระอาทิตย์พระราชาไปหมดท่านบอกด้านแดงของอรูปรรรประผมรูปกระรมนี้ไม่ได้อยู่เหนือ,อรูปกระรมขึ้นไปเป็นแดนอีกแดนหนึ่งต่างหากและท่านก็ชวนชมมาชมเกศของรมทั้งหมดถึงผมชั้นที่สิบหกและท่านก็ชี้ให้ดูท้องฟ้าต่ำๆท่านบอกว่าสมเด็จอยู่บนโน,น้น ขันขึ้นไปแต่พูดเดียวก็แล้วกันความจริงกายขึ้นไปตั้งแต่ต้นถึงพรมชาลีสิบหกรู้สึกว่ามีแรงดีมาก <c oughs> แต่ว่าตอนที่ยจะขึ้นไปต่อไปนี่สิเมื่อก้าวเท้าขึ้นไปทีแรกรู้สึกหมดแรงเหมือนกับคนไม่มีกำลังกายจะไม่ไปก็ไม่ได้เพราะว่าได้รับคำว่าเป็นคำสั่ง ก็เดินไปอย่างคุณผผีผผีขึ้นไปก็ไปพบอากาายอคารหลังหนึ่งพื้นเลยรู้ว่าพื้นที่ดินลรู้ว่ากำแพงแก้วมีซุ้มสวยสดก็งามมากด้านนอกกป็ประตูหน้าหน้าซุ้มประตูนะเหมือนก็ประสุ้มวัดนะี่แหละแต่มันสวยกว่ามากมีพรมสีท่าน ด้านในก็มีพรมสี่ท่านพรมแท้แลวไม่แพ้ผมก็ไม่รู้เห็นแต่งตัวเหมือนผมแต่วสวยมากเดินเข้าไปภายในดูพื้นที่เดินเหมือนก็แก้วผสมทองเดินเข้าไปพบอาคารสามหลังมันสวยจริงๆสวยยิ่งกว่าดินแดงของอพรหมชนที่สิบหก เคื่งบรรดาสวรรค์ละพมแล้วท้าพมชั้นที่สิบหกนี่สวยมากแต่ว่าที่นี้สวยกว่านั้นการเดินไปมันหมดแรงก็เดินไปถึงข้างหน้าอาคารสามหลังคล้ายๆกับหอละรังที่ก็สวยสดงดงามเป็นพิเศษยิ่บยืนนอนลงแตไปที่นั้นดูพื้นคล้ายๆแก้วผสมทองไปหมดทั่วบริเวณ ขณะนิ่นนอนลงไปหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็พอดีตาเห็นพระองค์หนึ่งเดินมาทางด้านทิศตะวันออกเปล่งฉับพันรางสีรสมิ้วเวการสวยสดงดงามมากท่านเดินเข้ามาทางกำแพงไม่ได้เข้าทางประตูมีความรู้สึกว่าท่านจะเข้าได้ยังไงก็พอดี พอท่านเดินมาถึงกำแพงกำแพงมันก็แยกตัวหดเข้าไปเป็นช่องให้ท่านเข้ามาท่านเลยมาแล้วกำแพงมันก็ติดกันก็รู้สึกแปลกใจท่านมาถึงได้กรมันนั่งลงที่ผมนอนผมก็เลยลงมาข้างล่างรรมัศการท่านท่านก็ถามว่ามีความรู้เคยคิดมาไม่ว่าอยากจะมาพราะนิพพาน ตอนนั้นใครๆเขาก็ว่านิพพานศูนย์กันทางนั้นผมก็เลยบอกท่านว่าเพราะผมไม่มีแรงบระกผมไม่เคยคิดที่จะมานิพพา,านท่านนบอกว่าเคยรู้เคยมีความเข้าใจไม่ว่านิพพานในอยู่ที่ไหนแล้วก,กระาบเรียนท่านว่าไม่รู้ท่านถามว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไร ก็ตอบว่าไม่รู้ท่านถามว่าพรหมชั้นที่ดีหกรู้จักไหมก็อบอกว่ารู้จักเพราะผ่านมาแล้วแต่ก็เลยบอกว่าท่านเลยพรหมชั้นที่สิบหกเขาเรียกกันว่านิพพานนิพพานไม่ใช่มีสภาวะสูญนิพพานเป็นคมว่างอย่างเยี่ยงสําหรับกิเลสนิพพานเป็นแดนที่มีความสุขท่านก็ย้ำถามอีกว่าอยากจะมานิพพานไหม แก็ตอบท่านบอกว่าไม่เคยอยากจะมาเพราะไม่เคยคิดไว้คำว่านิพานนี่จะถึงได้ในชาตินี้นี่ขอเล่าลับๆเพราะเวลาเหลืออีกสองสามนาทีท่านก็บอกว่าถ้ายอย่างนั้นวระเดี๋ยวจะรู้ท่านจะเชี่ดูท่อนไม้สิบท่อนสั้นๆเป็นไม้บางๆสั้นๆแล้เรียกพระมาเก้าองค์ มีหลวงพ่อปานอาจารย์เ็นองค์ที่สามพระเก้าองค์มาถึงก็หยิบไม้องละท่อนละท่อนละท่อนแบกเดินไป่ปสบายไม่รู้สึกว่าหนักไม้มาสิท่อนก็เลยหนึ่งท่อนท่านก็สั่งบอกว่าถ้าชินนั้นเถอจงแบกไม้ท่อนนั้นองค์ก็เลยตอบท่านบอกแบกไม่ไหวท่านก็บอกว่าไหวหรือไม่ไหวก็ต้องแบก ผมเข้าไปได้เขาตั้งท่ายักแย่ยักยันคิดว่าไม้มันจะหนักพอจับเข้าจริงๆไม้มันเบาเหมือนกระดาษเอาขึ้นบา่ารู้สึกว่ากำลังไม่ทราบมาจากไหนเดินแบบสบายจะตามพระผู้นั้นไปพอเดินไปได้หน่อยหนึ่งท่านก็เรียกมาบอกว่าไม้วางซะก่อนท่านบอกว่ากำลังใจของเธอเนี่ยถ้าตั้งใจจริงๆมานิพพานได้ในชาตินี้ แต่ว่าเธอยังจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ต้องกลับไปก่อนเวลานี้เธอสนใจในสมาบัติเกิดสมถาภาวนามากกว่าวิปัสนาภาวนามีวิปัสนาภาวนาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นฉันเวลาที่จะเข้าเขตน,นี้จึงไม่มีกําลังกลับไปตั้งใจฝึกฝนในด้านวิปัสนาภาวนา แล้วในที่สุดจะมีโอกาสมาในที่ได้แม้กะท่ท่านแนะนำสั่งสอนมาเขากราบโดยย่อว่าจงย่าคิดยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกร่างกายก็ดียายก็ดีพี่ก็ดีน้องก็ดีพ่อก็ดีแม่ก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างจงย่ายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา เมื่อเราวางภาระในขันห้าเส้นได้แล้วแล้วก็วางภาระทุกอย่างในโลกเส้นได้หมดคนประเภทนี้เมื่อสิ้นชีพสังขารแล้วก็ปรากฏว่าจะต้องเข้าถึงพระนิพพานทุกคนอราบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนสาธรรมิกาวันนี้ต้องยอมมากเพราะเวลาไม่พอ สำหรับวาระแห่งการตายครั้งที่สามท่านได้เริ่มบอกกันมาก็หวังว่าพอจะเป็นแนวทางของท่านหลายที่ยังมีความเข้าใจในการประพฤติธปฏิบัติสมณธรรมว่าไม่ต้องไปนั่งหลับตาเสียงเสมอไปเวลาลืมตามีความสำคัญให้วางภาระของสังขารเสียห,หมดอย่าไปยุ่งกับมีบว่ห้าประการ แ้วตั้งใจเจริญสมถกรรมฐานมิปัจนากรรมฐานผลพระนิพพานย่อมจะมีกระท่านได้สงความปัรถนาสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียนเท่านี้เพราะว่าเวลาก่อนกรรมฐานนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วขอทุกท่านผู้รับฟังยังมีความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลหากกระส่องสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมความปารถนาจงทุกประกาย